สวัสดีครับ สวนกิตติธราครับผม ช่วงนี้ก็ต้องหมกมุ่นกับสวนฝรั่งหน่อยละครับ เพราะว่ามันต้องห่อ วันนี้จะพามาดูครับว่าวิธีทำให้ฝรั่งออกดอก แนวทางการทำของผมคือผมไม่ได้ใช้สารเคมีเนาะไม่ฉีดแคลเซียมโบรอนอย่างที่ใครคนหลาย ๆ คนทำไม่ได้ใช้ปุ๋ยทางใบ ผมจะใช้แค่ปุ๋ยทางดินก็มีปุ๋ยคอกกับปุ๋ยเคมีแค่นั้น ทีนี้ระหว่างปลอดสารกับอินทรีย์มันก็คนละเรื่องนะครับ ของผมเป็นแบบปลอดสารครับคือไม่ได้ใช้ยาฆ่าแมลง ไม่ได้ใช้ยาฆ่าหญ้า แล้วก็ปุ๋ยเคมีก็จะใช้แค่สูตรเสมออย่างเดียว ก็จะมีบวกเพิ่มอย่างถ้าอยากให้ลูกใหญ่ก็เป็น 0060 เพิ่มไปด้วย ถ้าช่วงนี้ใบเหลืองก็ใส่ยูเรียผสมไปด้วย ก็ไปย้อนดูคลิปได้นะครับ หรือคอมเมนต์ถามได้ในส่วนตรงนี้ วันนี้จะพามาดูครับว่าทำไมฝรั่งมันไม่ออกดอก หรือทำยังไงให้ฝรั่งออกดอกอ่ะเดี๋ยวขออนุญาตสลับกล้องครับ มาดูครับมาดูครับ ต้นฝรั่งผมก็อายุเยอะแล้วเนาะผมปลูกตั้งแต่ปี 59 เนาะก็ปลอดสาร สังเกตง่ายๆครับ ถ้าเกิดใช้ยาไม่ใช้ยาก็ดูที่พื้นเอาแล้วกันครับ ถ้าเกิดว่าบอกว่าปลอดสารแต่ฉีดยาฆ่าหญ้านี่ก็น่าคิดอยู่นะครับ วันนี้จะพามาดูอ่ะดูต้นผมต้นนี้ขี้เหร่เลยเนี่ยสองต้นนี้นี่ขี้เหร่ขี้เหร่เลยฝั่งนู้นก็ไม่ได้สวยนะครับขี้เหร่แต่พามาดูครับมันขี้เหร่เพราะอายุมันเยอะ แต่รายละเอียดผมจะพามาดูก็คือ มันมีดอกไหม มีลูกไหม มีลูก อ่ะดูใกล้ๆตรงนี้อ่ะกิ่งขี้เหร่นี้อ่ะ มีอ่ะดูตรงขี้เหร่ตรงนี้มีครับมีหมด มีหลายรุ่นครับในหนึ่งต้น อันนี้ไม่น่าอยู่น่าจะร่วงไม่ร่วงอีก อ่ะนี่แล้วก็นี่มีหลายรุ่นฮะรุ่นนี้นี่เท่าขี้มูกก็มีตรงปลายสุดมีนะอ้อมมาดู ถ้ากิ่งไหนมันไม่มีดอกนะครับนี่อย่างกิ่งนี้ไม่มีดอกผมเด็ดทิ้งเลย เด็ดทิ้งไปเลย แบบไม่ต้องลังเลครับกิ่งพวกนี้ส่วนใหญ่ก็จะแทงดอกมานะฮะเนี่ยพวกนี้ดูต้นนี้ต้นหนึ่งขี้เหร่ขี้เหร่ดูสภาพโอ้โหต้นมันหลายปีแล้วแต่ถามว่าทำไมไม่โค่นปลูกใหม่ มันให้ผลผลิตเยอะอยู่นะครับ เห็นแต่สภาพต้นแบบนี้ มันก็ยังมีดอกมีผลโอเคอยู่เพราะช่วงที่ผ่านมาผมไม่ค่อยมีเวลานะอย่างที่เพื่อนๆหลายคนดูคลิปผม ลูกไซส์นี้ก็ยังห่อได้อยู่นะครับแมลงวันทองยังไม่เจาะก็จะมีแบบนี้แบบนี้มา ก็จะแทงมาเรื่อยฮะเนี่ยถ้าแบบนี้นี่เขามีดอกติดมาด้วยเลย เห็นไหมฮะเนี่ยซ้ายขวานี่คือดอกนะฮะเนี่ย มันก็จะเป็นดอกเป็นลูกฝรั่งมาให้ดู ที่พาดูตรงนี้คือมันทำคลิปง่ายตรงนี้ฮะ ทีนี้ผมทำยังไงกับมัน ไม่ยากหรอกครับทำฝรั่ง อย่างแรกตัดแต่งกิ่งสม่ำเสมอ ตัดแต่งตอนไหน ของผมนะผมไม่ได้เอาเป็นรุ่น การเอาเป็นรุ่นหมายถึงว่าเวลาตัดแต่งทั้งสวน ใส่ปุ๋ยทีเดียวห่อทีเดียวเก็บขายทีเดียวเป็นชุด นั่นเรียกทำเป็นรุ่น แต่ว่า ถ้าอย่างผมเนี่ย จริงๆสวนผมในสวนฝรั่งเนี่ยผมก็จะห่อตลอดเก็บตลอดตัดแต่งกิ่งตลอดแต่ช่วงที่ผ่านมาเวลาผมจำกัดเนาะก็เลยเหมือนละทิ้งฝรั่งไป แต่วันนี้ก็จะมาแชร์ประสบการณ์ครับว่า ถ้าจะให้ฝรั่งออกดอก มันก็ไม่ได้ยากครับ ตัดแต่งกิ่งรดน้ำใส่ปุ๋ยปกติเนี่ย ใส่ปุ๋ยใส่ประมาณไหนของผมนะ ผมใส่ปุ๋ยสูตรเสมอ ก็พื้นที่ตรงนี้180ต้นกลมๆฮะแต่นับจำนวนต้นก็ไม่ได้นะบางคนปลูกชิด บางคนปลูกห่าง ของผมก็จะอยู่ประมาณตรงนี้ใส่ครั้งละประมาณ2ครุ บางที่เรียกกระเป๋งแค่นั้นนะฮะครุใหญ่ ก็2 เดือนครั้ง แค่นั้นเลยไม่ได้ใส่เยอะครับ ส่วนปุ๋ยคอก ก็ถ้ามีโอกาสอยากใส่บ่อยครับ แต่ว่าของผมส่วนใหญ่ปีนึงก็จะใส่แค่2 ครั้งครับ ก็จะใส่ปุ๋ยขี้วัวกับปุ๋ยขี้ไก่ ถามว่า2ตัวนี้มันต่างกันยังไง มันต่างกันที่ผลผลิตกับรสชาติครับ ถ้าใส่ขี้วัวเยอะเกินไปเนี่ย หรือใส่ขี้วัวมากกว่า ฝรั่งจะลูกใหญ่ ลูกใหญ่เลย แต่ รสชาติจะไม่ค่อยหวานเท่าขี้ไก่ แต่ถ้าใส่ขี้ไก่ รสชาติจะดีกว่าอย่างเห็นได้ชัด แต่ว่า2ตัวเนี้ยไม่ใช่ว่าเราใส่ ตัวไหนอย่างเดียวก็ได้ ใส่ผสมกันก็ได้ครับ ไม่ต้องไปซีเรียสว่าต้องขี้ไก่นะจะให้หวานไม่ต้องขี้วัวนะ อย่างผมก็มีแค่วัวนะที่เลี้ยงที่บ้านผมก็ใส่แค่ขี้วัว แต่ถ้าจะซื้อขี้ไก่ ผมก็ต้องขับรถไปไกลอยู่ครับ กว่าจะได้เจอขี้ไก่ ก็100 โลนึงนะครับ ทีนี้ก็ใส่ได้หมดแค่นี้ฮะ ตัดแต่งกิ่งรดน้ำใส่ปุ๋ยมันก็มา แต่ถ้าเพื่อนๆทำเหมือนผมแล้ว ตัดแต่งกิ่งรดน้ำใส่ปุ๋ยแล้ว ไม่เห็นมีดอกเลย ไม่เห็นมีออกดอกออกผลเลย ไม่ปกติเลยทำไมอ่ะ ส่วนหนึ่งก็คือถ้าเขาอยู่ในร่ม เขาเจอร่ม เขาก็จะไม่ออกดอกออกผลเหมือนกันนะครับ ตรงนี้สำคัญคือถ้าแดดน้อยเนี่ย มันจะไม่ค่อยมีดอก เดี๋ยวผมให้ดูอย่างต้นนี้ ต้นนี้มันอยู่ใต้ต้น อะไรนะ มะขามเทศ ดังนั้นตรงนี้จะร่มเสมอเลย ร่มเยอะมาก มาดูครับ กิ่งที่ออกมาดูฮะ มาแต่กิ่งแล้วก็กลายเป็นพันธุ์ใหม่ เป็นฝรั่งกิมจูดูใบ มันจะมาแค่ใบมันไม่มีดอก เนี่ยในส่วนตรงนี้ เนี่ยครับ หลายคนก็ทำไมไม่เอาออก ผมก็กำลังคิดอยู่ มันควรเอาออกนะ เนี่ยตรงนี้ก็เหมือนกัน มันมีร่ม มันโดนร่ม แต่ถ้าโซนตรงนี้เป็นต้นไปเนี่ย ไม่โดนร่มแล้ว ตรงนี้ใบไม่ค่อยสวย มันจะเหลืองๆ ดูจากกล้องดูออกเลยฮะ มันเหลืองๆเนี่ย เพราะว่าแถวเนี้ยน้ำมันชอบขัง พอน้ำขังใบมันเหลือง ดังนั้นเวลาเราใส่ปุ๋ยเนี่ย ก็ใส่ปุ๋ยยูเรียช่วยหน่อยนึง ก็คือสูตรเสมอ 9 โล ปุ๋ยยูเรียสัก1 โล ถ้ามันเหลืองมากก็เพิ่มปุ๋ยยูเรียไปอีก แค่นั้นนะครับ มันก็จะเขียวขึ้นเร็วกว่าเดิม ง่ายๆแค่นี้ฮะ ดูโซนนี้ นี่ฮะโดนน้ำหนักๆดูฮะตรงนี้เป็นสวนที่ทุกปีก็จะเป็นอย่างนี้ฮะเพราะพื้นที่ที่ผมปลูกเนี่ยมันคือนาเลย เนี่ยคันนายังอยู่ ทำมาดู คันนายังอยู่ มันก็คือนาธรรมดานี่แหละ ผมเอามาปลูกฝรั่ง ดังนั้น ฤดูฝน ถ้าน้ำมันจะขังเยอะหน่อยก็ไม่ใช่เรื่องแปลกแต่ปัญหาเวลาน้ำขังมันก็แค่ทำให้ใบเหลืองแต่ถ้าบางปีมันท่วม มันก็ท่วมนะครับแต่ว่าผมเคยท่วมสุดๆแถวตรงนี้ก็ประมาณ2 สัปดาห์แค่นั้นมันท่วมไม่นานเพราะมันอยู่ ค่อนข้างจะสูงเนาะ บ้านอยู่ฝั่งนู้น ผักสลัดก็อยู่นู่น ตรงนี้ แค่นี้ครับเพื่อนๆคนใดทำฝรั่งกิมจูอยู่เจอปัญหาคอมเมนต์ถามได้นะครับ ถ้าถามผมว่าแคลเซียมโบรอนจำเป็นไหมถ้าบอกกับส่วนตัวผมเนาะที่ผมทำมาผมไม่เคยใช้ครับ ผมก็แค่นี้ฮะตัดแต่งกิ่งรดน้ำใส่ปุ๋ย อย่างดูต้นเนี้ยใบเหลืองๆขี้เหร่ถ้ามองไกลๆโอ้โหไม่น่ามีดอกมีฝนนะมาดูใกล้ๆนี่ฮะมีลูก มีลูกมีลูก มี ไอ้นู่นก็ใช่ นี่กิ่งก็แทงมาใกล้มือก็มี ทีนี้พามาดูครับว่ากิ่งมันแทงมาเยอะไหม มันเริ่มเลยฮะเพราะว่าตรงเนี้ยที่ต้นมันไม่สมบูรณ์เนาะ เพราะว่าน้ำมันท่วมแต่ถ้ามาแบบเนี้ยไม่มีดอกนะฮะเนี่ยแบบนี้เด็ดออกเลย นี่คือโซนฝรั่งที่มันขี้เหร่ที่สุดเลยที่สวนนะอยู่โซนฝั่งนี้ ดูฮะออกเยอะไหมไม่ค่อยเยอะครับตรงนี้ไม่ค่อยเยอะจริงๆดอก นี่ก็ดอก แบบนี้เริ่มแทงมาแล้วจริงๆเนี่ยผมอยากจะแต่งกิ่งให้โล่งกว่านี้นะครับแต่ว่า คือช่วงนี้มันไม่มีฝนแล้ว มันจะหมดฝนแล้วแหละไม่ใช่ไม่มีหรอกผมทำคลิปวันนี้วันที่29ตุลาปี67ครับทำคลิปช่วงเช้า ไม่เช้าหรอกมันจะเที่ยงแล้ว นี่ฮะก็มีดอกมา แค่นี้ครับ สำหรับ เพื่อนๆคนใดทำฝรั่งกิมจูอยู่เจอปัญหาคอมเมนต์ถามนะครับ สำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนครับเจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับดูสภาพหน่อย หญ้าเริ่มรกแล้วครับ